เอาละครับ วันนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในโลกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ บอกเลยว่าลึกลับที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ พวกมันเป็นเหมือนกับวิญญาณแห่งมหาสมุทรเลยนะ ที่ซ่อนความลับไว้มากมายใต้เกลียวคลื่น แต่คำถามสำคัญมันก็มีอยู่ว่า แล้วเราจะไปศึกษาสัตว์ที่แทบไม่เคยมีใครเห็นตัวเป็นๆเนี่ยนะ จะทำได้ยังไงกันล่ะครับ โอ้โห นี่แหละครับ คือความท้าทายหลักๆ เลยนะ ที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเจอ เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกตามนะ สัตว์ชนิดนี้เนี่ยดำน้ำได้ลึกเกือบ 3 กิโลเมตร 3 กิโล ลึกกว่าแล้วก็นานกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดไหนๆบนโลกเลยนะ ทำให้บ้านของพวกมันเนี่ยเป็นที่ที่มนุษย์เราแทบจะหมดสิทธิ์เข้าไปยุ่งเลยแหละครับ เข้าถึงยากมากๆ เอาล่ะครับ ใน part แรกนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้ายักษ์ใหญ่ที่ว่ากันว่าลึกลับที่สุดแห่งมหาสมุทรกันเลยดีกว่า นั่นก็คือวาฬจะงอยปาก หรือที่เรียกว่า Big Whale นั่นเองครับ คือพวกมันเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นวิญญาณแห่งมหาสมุทรเลยนะ ก็เพราะว่ามันหาตัวจับยากมากๆ พฤติกรรมก็โคตรจะลึกลับเลยครับ ขณะที่ว่านักวิทยาศาสตร์อย่างคุณเอลิซาเบธเฮนเดอร์สันเล่าว่าแค่เห็นเงาของพวกมันแวบๆ ที่ผิวน้ำเนี่ย คนก็อาจจะนึกว่าเป็นแค่คลื่นลูกหนึ่งเท่านั้นเอง คิดดูสิครับ แล้วความลึกลับของมันเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรารู้จักวาฬชนิดนี้อยู่ 24 สายพันธุ์ ซึ่งก็คือ 1 ใน 4 ของวาฬกับโลมาทั้งหมดเลยนะ แต่ที่มันน่าทึ่งสุดๆ คือ บางสายพันธุ์เนี่ยเราไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่เรารู้จักพวกมันได้ก็เพราะเจอซากที่มาเกยตื้นเท่านั้นเอง แล้วที่พีคไปกว่านั้นอีกนะ คือปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังมีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่อยู่อีก โอ้โห ก็อย่างที่คุณโอลิเวอร์บัวโซ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเคยพูดไว้อย่างน่าสนใจเลยครับว่า มันน่าทึ่งมากเลยนะ ที่ในศตวรรษที่ 21 แล้วเนี่ย เรายังคงค้นพบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสายพันธุ์ใหม่ที่ตัวใหญ่เท่ารถยนต์อยู่เลย โห แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวก็บอกได้ชัดเลยนะครับว่าโลกใต้ทะเลลึกเนี่ยยังมีความลับอีกเยอะแยะเลยที่รอให้เราไปค้นพบ ทีนี้พอการมองเห็นมันใช้ไม่ได้ผล แล้วนักวิทยาศาสตร์จะไขปริศนานี้ได้ยังไงกันล่ะ เอาละครับ ใน part นี้เราจะมาดูกันว่ามีนวัตกรรมอะไรที่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้เราศึกษาเจ้าวิญญาณแห่งมหาสมุทรพวกนี้ได้ครับ และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือ ชีวสวนศาสตร์ครับ หรือ bioacoustics พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการศึกษาว่าสัตว์ต่างๆ เนี่ยเขาสร้างเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงกันยังไง ซึ่งเทคโนโลยีนี้แหละครับที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถแอบฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใต้ทะเลลึกได้ มันเหมือนกับว่าเรามีหูทิพย์ที่ได้ยินทุกอย่างใต้มหาสมุทรเลยล่ะครับ สุดยอดไหมล่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ วาฬจะงอยปากแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขามีเสียงสะท้อนหรือ echolocation ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เหมือนลายนิ้วมือของคนเราเลยครับ ไม่มีใครเหมือนใคร เขาเลยเรียกสิ่งนี้ว่าลายเซ็นเสียง หรือ audio signature ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ระบุชนิดของพวกมันได้ทันที แค่ฟังเสียงไม่ต้องเห็นตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้ลองมาเทียบกันดูนะครับ วิธีแบบเก่าที่ใช้สายตามองเนี่ยโอ้โหข้อจำกัดเยอะมาก ทะเลต้องสงบนะ ต้องมีเรืออยู่ใกล้ๆอีก แล้วบางทีก็ต้องไปเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อ ซึ่งมันก็ไปรบกวนสัตว์เขา แต่อีกฝั่งหนึ่งการฟังเสียงเนี่ยทำได้ทุกสภาพอากาศเลยครับ จะพายุเข้าก็ได้ทำจากไกลๆก็ได้ ไม่ต้องไปรบกวนพวกมันเลย และที่สำคัญคือง่ายกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ ก็เหมือนที่คุณโอลิเวอร์บัวโซบอกไว้เป๊ะๆเลยครับว่า นี่คือหน้าต่างบานใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ที่ทำให้เรามองเห็นโลกใต้ผืนน้ำของพวกมัน คือเทคโนโลยีเสียงเนี่ยมันปฏิวัติการศึกษาวาฬเหล่านี้ไปเลยนะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเรายืนอยู่หน้าประตูที่ล็อกเอาไว้ แล้วตอนนี้เราเพิ่งจะเจอกุญแจที่ไขเข้าไปในโลกที่เคยถูกซ่อนไว้ได้สำเร็จนั่นแหละครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นครับ เพราะมันมีเรื่องที่น่าเศร้าอยู่อย่างหนึ่ง คือไอ้สิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจพวกมันได้ดีขึ้นเนี่ยแหละ ดันกลายเป็นสิ่งเดียวกับภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดสำหรับพวกมันเหมือนกัน ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเสียงนั่นเองครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเลย พอวาฬได้ยินเสียงโซนาที่มันดังมากๆจากเรือรบเนี่ย พวกมันจะตกใจสุดขีดเลยครับ 2. คือมันจะพุ่งพรวดขึ้นสู่ผิวน้ำเร็วเกินไป ซึ่ง 3. การทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดฟองไนโตรเจนในกระแสเลือด อาการนี้มันเหมือนกับโรคน้ำหนีบที่เกิดกับนักดำน้ำเลยครับ และผลสุดท้ายที่ตามมาก็คือโศกนาฏกรรม การเกยตื้นหมู่ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆนะครับ นี่คือข้อมูลที่ยืนยันได้แบบชัดๆเลย ที่หมู่เกาะคานารีเนี่ยดูก่อนปี 2004 นะครับ ช่วงที่ยังไม่มีการแบนโซนาเกิดเหตุการณ์วาฬเกยตื้นหมู่ขึ้นหลายครั้งมากๆ แต่พอหลังจากมีกฎหมายนี้ออกมาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เหตุการณ์ลดลงเหลือศูนย์ใช่ครับศูนย์ครั้งเลย นี่คือหลักฐานที่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆ แต่โซน่าไม่ใช่ภัยคุกคามเดียวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ยังมีเรื่องของการติดอวนจับปลา แล้วก็ที่น่าเศร้ามากๆเลยคือการกินขยะพลาสติกเข้าไปครับ เพราะอะไรน่ะหรอครับ เพราะว่าเสียงสะท้อนของถุงพลาสติก หรือเศษเชือกเนี่ย มันดันไปคล้ายกับเสียงของหมึก ซึ่งเป็นอาหารโปรดของพวกมันพอดีเลย เหมือนกับว่าพวกมันถูกหลอกให้กินยาพิษนั่นแหละครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าก็พวกมันดูลึกลับ แล้วก็อยู่ไกลตัวเราสักขนาดนั้น แต่เชื่อไหมครับว่าการอยู่รอดของวาฬพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบถึงพวกเราทุกคนเลยนะ ในภาคสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมการปกป้องพวกมันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับโลกของเราครับ รู้ไหมครับว่าวาฬจะงอยปากเนี่ยเขาเปรียบเสมือนกับชาวสวนหรือวิศวกร คนสำคัญของระบบนิเวศทางทะเลเลยนะครับ ผ่านกระบวนการที่ชื่อเท่มากๆเลย เขาเรียกว่า whale pump หรือว่าปั๊มวาฬครับ แล้วปั๊มวาฬนี่มันคืออะไรอ่ะ ง่ายๆเลยครับ มันคือกระบวนการที่วาฬดำลงไปหาอาหารกินในทะเลลึกๆ แล้วก็ว่ายกลับขึ้นมาทำธุระหรือขับถ่ายที่ผิวน้ำ ซึ่งการทำแบบนี้แหละครับ มันคือการปล่อยสารอาหารสำคัญๆออกมา เหมือนเป็นการใส่ปุ๋ยให้กับแพลงก์ตอนพืชโดยตรงเลย ซึ่งเจ้าแพลงก์ตอนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดในมหาสมุทรเลยนะครับ ตั้งแต่ปลาเล็กๆ ไปจนถึงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกคือ ตลอดชีวิตของวาฬแค่ตัวเดียวนะครับ มันสามารถดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ยถึง 33 ตัน 33 ตัน มันเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้เป็นพันๆต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นการอยู่รอดของพวกมันก็เลยเชื่อมโยงโดยตรงกับการต่อสู้กับปัญหาโลกร้อนของพวกเราเต็มๆเลยครับ ก็อย่างที่คุณโอลิเวอร์โบโซได้พูดทิ้งท้ายไว้เลยครับว่า เราอยากให้ผู้คนได้รู้จัก แล้วก็หันมาใส่ใจพวกมันมากขึ้นจริง ๆ ซึ่งมันก็จริงนะครับ เพราะว่าการอนุรักษ์เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่ห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์หรอก แต่มันเริ่มต้นที่ความเข้าใจและความตระหนักรู้ของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ และสุดท้ายนี้ในโลกที่มหาสมุทรกำลังร้อนขึ้น แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากมนุษย์ มันก็เหลือคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันครับว่า เราจะสามารถเรียนรู้ความลับของพวกมันได้ทันเวลาหรือเปล่า ก่อนที่วิญญาณแห่งมหาสมุทรเหล่านี้จะเลือนหายไปตลอดกาลครับ